ครับทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วคือเก่ากับบักมี่น้อยมื้อนี้ลาวพัฒนาไม่แล้วดมยาของพี่น้อง มาหันว่าเขาจะค้นเขาแต่เลขวิ่ง เลขเด่นนะครับเนาะแต่ว่าคัน ซื้อคันเพิ่นพูดเฮ็ดเป็นเนาะเพิ่นสิกลับเลขเพิ่นได้อีหลีเด้อครับอ้าวคือเก่าเช่นเคยครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้ออ้าวคลิปนี้เป็นของ เจ๊นกเอี้ยงครับคุณนายเอี้ยง 21 สิงหาคมมื้อนี้ครับลาวพัฒนาเด่น2 3 7นะครับ2 3 2 7 3 7 2 1 7 1 3 1ครับแล้วก็2 3 7และ112ครับเป็นเพียงแค่แนวทางขอให้ท่านโชคดีครับ